สดน้ำทำเป็นสดน้ำ
อ๋อใช่อากงเทน้ำใส่ตรงนี้ให้มัน
เออ
ให้มันกิน
เอาใส่เลยใส่ใส่ให้พอดูเร็ว
อ่ะฟิลลี่ฟิลลี่อาศัยแช่โผล่ให้โผล่ดูไหนฟิลลี่ทำให้โผล่ดูดิ
ใส่เร็ว เออห้าสิบบาทไม่มี
ทำให้โผล่ดูนะ
โอ้โห
โอ้
ย
ย
ดูมันเออด้วย
โอ้
อ่ะเนี้ยเอาใหม่เอาใหม่เนี้ย โอ้ยเก่งอ่ะเก่ง
โอ้โห ยิ่งใหญ่มากๆลูก
ยิ่งใหญ่มากอ่ะฟิลลี่ปิด
โอ้โหย
โอ้ ย
สุดยอด
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
โอ้
โอ้ย
โอ้โห
เอาเอาออกมาเอาออกมาให้มันทำใหม่
อ่ะเอาออกเองเอาออกเอง ยังไม่ลงเลยลูก
โอ้ โอ้โหย
โอ้ ย
เทพเทพอือ
โอ้
เออ
ย
จะเป็นคนเก่งค่ะขยัน
เออ
เอากินน้ำกินน้ำ
เอาซดน้ำซดน้ำอืมทำ
ป้อนมาม่าด้วยป้อนมาม่าด้วยป้อนมาม่า
ไหนป้อนป้อนออกมาป้อนน้ำมาอ่ะอ่ะ
โอ้โห
โอ้เก่งมากเก่งมาก
ขอทางหน่อย
หาทำได้ยัง เนี่ย โอ้ป้อนออกมาป้อนออกมา
ไหนพี่ที่ใส่ฟ้าใส่ฟ้า
ไหนพี่ใส่ฝาดิทำให้ป๊าดูดิลูกทำให้ป๊าดู
ใส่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 ให้อีดูหน่อยดิ
โอ้
โอ้โหย
ย โหเก่งมากเลยอ่ะนะ ก็ภูมิใจมาก
โอ
โอ้
ย
สุดยอด สุดยอดเลยอ่ะเอาใส่ใส่ฟ้าใส่ฟ้า ยังยัง
โอ้โห
โอ้ ย